สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ลุงป้าแฟนคลับชาว YouTube สุภูสุขคนสบายดีกันเนาะพี่น้อง มาพบกับเกดอีกแล้วในช่อง KET USA Channel คนศรีสะเกษกันเองคือเก่าค่ะ ในคลิปนี้เป็นวันที่ สิบสาม กันยายน สองพันยี่สิบ นะคะ ณ ตอนนี้ก็ เก้าโมงครึ่งนะคะ เกดกำลังจะไป เอเชียมาร์เก็ตนะคะ ที่เมืองแฮร์ริสเบิร์กค่ะ ตอนนี้ก็มาหาอะไร เติมพลังงานก่อนนะคะ เพราะว่า เรายังไม่ได้ทานอาหารเช้ากันเลยเนาะ ตอนนี้มาเข้าคิวรอซื้อ Dunkin' Donuts นะคะ ก็ drive thru นะคะ ก็คนเยอะเลยนะคะ ข้างหน้าคิวเต็มเลยคิวยาวเลยนะคะ เดี๋ยวสวัสดีกับสามีนิดหน่อยเนาะ
Oh. สวัสดีครับ
สบายดีบ่พี่น้อง
สวัสดีบ่พี่น้อง
เออ เขาอารมณ์ไม่ค่อยจะ enjoy สักเท่าไหร่นะคะ แต่เขาก็ดีที่เขายังจะพาไปนะคะ โอเค ไปชมกันค่ะว่าเกดจะได้อะไรมาบ้างนะคะ ดูคนมารอซื้อโดนัทนะคะ เข้าคิวกัน เพียบเลยนะคะ คนที่เขาเดินเข้าไปข้างในเขาก็ได้ออกมาก่อน ตอนนี้ก็ได้โดนัทออกมาแล้วนะคะ รอประมาณ สิบห้า นาทีได้นะคะ กับโดนัทนี่ ได้มาหกชิ้น สามีเอาไปกัดแล้วชิ้นหนึ่ง นั่นเอ่อพัมกิน หน้าตาอย่างเงี้ยหกชิ้นนี่ แล้วก็มีกาแฟถ้วยหนึ่งนะคะ กาแฟถ้วยเล็กถ้วยหนึ่งหกเหรียญกว่านะคะ ก็ประมาณ ร้อยแปดสิบร้อยเก้าสิบนี่แหละ ตอนนี้เรามาแวะเติมน้ำมันก่อนนะคะ เพิ่งจะล้างรถออกมาเมื่อกี้นี่ ล้างก็ยังไม่สะอาดเท่าไหร่นะคะ เขาล้างแบบอัตโนมัติวิ่งผ่านมาก็ไม่สะอาดเท่าไหร่นะ ก็ยังดีกว่าไม่ได้ล้าง วันนี้ราคาน้ำมันอยู่ที่ น้ำมันธรรมดานะคะ เบนซินธรรมดา สองเหรียญสี่สิบห้า น้ำมันดีเซล สองเหรียญห้าสิบห้า แต่แต่ละ ปั๊มเขาก็ขายราคาแตกต่างกันนิดหน่อยนะคะ ตอนนี้พวกเราก็เข้ามาภายในเขตตัวเมืองแฮร์ริสเบิร์กนะคะ ทางด้านขวามือที่เพื่อนๆเห็นอยู่นี่เป็นอาคารที่เขาไว้สำหรับจัดงานฟาร์มโชว์นะคะ ซึ่งเป็นงานใหญ่มากๆค่ะ งานนี้เป็นงานที่จัดเกี่ยวกับพวกการเกษตรทั้งหลายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องจักรอุปกรณ์ต่างๆทางด้านการเกษตรนะคะ รถแทรกเตอร์อะไรต่างๆ ซึ่งเป็นงานใหญ่มากๆ เกดเคยมาครั้งหนึ่งนะคะกับบอสแล้วก็เคยถ่ายคลิปให้เพื่อนๆได้ชมด้วยนะคะ ถ้าเกิดว่าเกดจำไม่ผิดนะ คืออาคารใหญ่มากนะคะ เป็นงานที่น่าชมมากเลยนะคะ แฮร์ริสเบิร์กเป็นเมืองหลวงของรัฐเพนซิลเวเนียนะคะ ซึ่งผู้คนที่อาศัยอยู่ในเมืองแฮร์ริสเบิร์กนี่ก็จะมีคนผิวสีค่อนข้างที่จะเยอะนะคะ สามีเกดบอกว่า อ่า บริเวณพื้นที่แถบนี้เป็นพื้นที่ที่ค่อนข้างอันตรายนะคะ ไม่ค่อยที่จะน่าอยู่สักเท่าไหร่นะคะ แล้วก็ ไม่ค่อยที่จะสะอาดนะคะ ไม่เหมือนบ้านนอกนะคะ ภายในเมืองใหญ่ๆก็จะเป็นลักษณะนี้แหละนะคะ เกดก็ถ่ายมาให้เพื่อนๆได้ชมนะคะ ในบริเวณที่เราไปเนี่ยถนนเส้นนี้ก็ไม่ค่อยที่จะเอ่อ สกปรกเท่าไหร่นะคะ แต่เป็นบางพื้นที่บางเขตนี่แบบโอ้โหสองข้างทางนี่แบบโอ้โหเต็มไปด้วยขยะเลยนะคะ เท่าที่เกดเคยผ่านไปน่ะนะคะ แต่ว่าเราไม่ได้ไปในทางนั้นนะคะ ถ้าเกิดมีโอกาสจะถ่ายมาให้ชมนะคะว่า <laughs> ตรงไหนที่สกปรกนะคะ คือเกดอยากจะให้ชมว่าทุกที่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นประเทศไหนก็ตามนะคะ ก็จะมีพื้นที่ที่สะอาด พื้นที่ที่น่าอยู่ พื้นที่ที่แบบว่าเอ่อสกปรกนะคะ ก็มี ทุกประเทศนะคะ เหมือนกันหมดค่ะ ก็ นี่แหละค่ะ เกดก็ถ่ายมาให้เพื่อนๆได้ชมกันนะคะ ว่าสภาพในเมืองหลวงเป็นลักษณะไหนนะคะ ก็ชมกันเอาเองค่ะ สามีบอก ว่าอาคารที่เพื่อนๆเห็น
There's where they make Hershey's ice cream.
ทางด้านซ้ายมือหลังใหญ่ๆนี่เป็นโรงงานผลิตไอศ ครีมเฮอร์ชีย์นะ
Yeah, Hershey ice cream.
คะ
Yeah.
ขณะที่เราขับรถผ่านตรงไฟแดงนะคะ ก็มีผู้ชาย homeless นะคะ คือเขาก็ถือป้ายนะคะ แล้วก็เดินตามข้างถนนเพื่อที่จะขอบริจาคเงินจากคนที่ผ่านไปสัญจรผ่านไปมานะคะ แล้วก็
Yeah, this ain't it.
But now we are.
สามีเกดเขาบอกเขาไม่ชอบเอามากๆเลยนะคะ เพราะว่าผู้ชายคนนี้เขาก็ยังอยู่ในสภาพที่ดีอยู่นะคะ ร่างกายเขาก็สมประกอบทุกอย่างเหมือนกับเราปกติเนี่ยแหละค่ะ สามีเกดเขาก็บอกว่าทำไมเขาไม่ไปหางานหาการทำ ทำไมจะต้องมายืนขอลักษณะนี้ คือเขาจะแบบไม่ชอบเอามากๆเลยนะนะคะ เขาก็บอกว่าดูอย่างฉันสิฉันยังต้องทำงานเลย
Get us close.
เขาก็บอกอย่างนี้นะคะ <laughs> ตามเมืองใหญ่ๆนี่จะเป็นเรื่องปกตินะคะ ที่เราจะเห็น homeless นะคะ ก็คือคนไร้บ้านที่เขาจะเอ่อเดินถือป้ายนะคะ ขอเงินจากพวกเรานะนะคะ ก็จะเป็นลักษณะนี้แหละค่ะ ตอนนี้เราก็มาถึงเอเชียมาร์เก็ตกันแล้วนะคะ ที่นี่แหละค่ะที่เกดมาซื้อเป็นประจำนะคะ ก็เป็นตลาดที่ค่อนข้างใหญ่อยู่พอสมควรนะคะ ตอนนี้มาเดินอยู่ในร้านแล้วนะคะ นี่ก็เป็นพวกหน่อไม้กระป๋องนะคะ อันนี้เป็นผักกาดกระป๋องที่ส่งมาจากเมืองไทยนะคะ นี่ก็เป็นพวกเห็ดนะคะ นี่เป็น Product of Thailand นะคะ ทั้งหมดเนี่ยเป็น Product of Thailand ทั้งนั้นนะคะ พวกเห็ดกระป๋อง หน่อไม้กระป๋องต่างๆนะคะ ก็เยอะนะคะ ของไทยเราที่ส่งมาจำหน่ายที่นี่นี่คือค่อนข้างที่จะเยอะมากค่ะ นี่นะคะก็เป็นกะทิชาวเกาะที่เกดใช้เป็นประจำนะคะ อันนี้เขาจะเป็นแบบเข้มข้นนะคะ มาใส่พวกขนมหวานนะคะ นี่ค่ะ ก็มีหลายยี่ห้ออยู่นะคะ มีทั้งชาวเกาะอร่อยดี แล้วก็มีอีกนะคะ นี่ก็เกดยี่ห้อนี้เกดไม่เคยใช้นะคะ ไม่เคยใช้ อันนี้เป็นพวกผลไม้กระป๋องต่างๆนานานะคะ มีหลากหลายชนิดเลยค่ะ นี่นะคะ มีขนุนอ่อนด้วยพี่น้องจ๋า ขนุนอ่อน เดี๋ยวก็จะลองเอาไปแกงดูนะคะว่าจะเป็นยังไงนะคะ เกดยังไม่เคยใช้ขนุนอ่อนกระป๋องลักษณะนี้นะคะ ตอนที่อยู่เมืองไทยสมัยอยู่เมืองไทยก็เคยแกงขนุนอ่อนนะคะ ก็อร่อยนะคะ นำมาแกงกะทิใส่กระดูกหมูนี่อร่อยมากเลยนะคะ นี่ก็เป็นพวกผลไม้กระป๋องต่างๆ เป็นกุ้งแห้งก็มีนะคะ นี่เป็นของเวียดนามก็มีนะคะ เป็นของไทยก็มีค่ะ ก็หลากหลายอย่างเลยนะคะ ที่ส่งมาจากประเทศไทยเรานะคะ นี่ก็คือแจ็คฟรุตนะคะ ก็คือขนุนนะคะ ในน้ำเชื่อม ผลไม้กระป๋องจากเมืองไทยเราค่ะ ชมกันเอาเองเด้อพี่น้องจ๋า คือเยอะนะคะ หลากหลายอย่างเลยทีเดียว นี่เป็นน้ำใบยะนาง น้ำใบเตยนะคะ ตราแม่สีนะคะ น้ำใบเตยนี่เกดก็จะลองเอาไปทำขนมดูนะคะ แล้วก็น้ำใบยะนางนี่เกดก็จะเอาไปใส่แกงหน่อไม้นะคะ ไปไว้ใส่แกงหน่อไม้ เกดชอบทำแกงหน่อไม้นะคะ นี่ก็เป็นพวกผลไม้กระป๋องนะคะ ก็มีเงาะกระป๋อง มีมังคุดกระป๋องนะคะ เกดยังไม่เคยทานนะคะ มังคุดจากกระป๋องลักษณะนี้ เกดก็จะลองเอาไปชิมดูนะคะ ว่ารสชาติจะเป็นยังไงนะคะ ซึ่งก็ก็มีผลไม้กระป๋องหลากหลายอย่างนะคะ ซึ่งนำเข้ามาจากเมืองไทยเรานะคะ มาทางนี้เป็นหน่อไม้ดองนะคะ บ้านเฮาเอิ้นหน่อไม้ส้มนั่นล่ะพี่น้องจ๋าเห็นไหมคะ ก็มีหลากหลายอย่างนะคะ มีทั้งกระชายนี่กระชายนะคะ มีอุ๊ยรากบัว มีกระเทียมดอง มีสารพัดอย่างค่ะนะคะ ก็ถือว่าของพวกนี้ยังมีเยอะมากเลยนะคะ ก็ไม่ขาดตลาดนะคะ แต่อาจจะมีขาดเป็นบางอย่างนะคะ อันนี้เป็นถั่วลันเตาค่ะ เกดชอบมากเลยนะคะ ถั่วลันเตาอบกรอบศรีราชานะคะ อันนี้เป็นกล้วยตากพี่น้องจ๋า กล้วยตากนะคะ ลองเอาไปชิมดู เกดยังไม่เคยลองนะคะ เดี๋ยวชาวลองเอาไปชิมดูว่ารสชาติจะเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวจะชิมให้ชมนะคะ ก็เดินชมไปเรื่อยๆค่ะ มีขนมเยอะแยะเลยนะคะ ขนมส่งมาจากเมืองไทยเราก็หลากหลายอย่างนะคะ แล้วก็เป็นขนมจีของจีนบ้างของเวียดนามบ้างนะคะ ก็คือตลาดเอเชียเนาะ นี่เป็นพวกเส้นนะคะ อันนี้เป็นเส้นหมี่ไวๆจากประเทศไทยเรานะคะ เส้นหมี่ไวๆเกดก็ชอบนำมาทำก๋วยเตี๋ยวนะคะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นเส้นขนมจีน เอ้ยไม่ใช่สิ อันนี้เป็นเส้นก๋วยเตี๋ยวนะคะ เส้นก๋วยเตี๋ยว อันนี้เป็นเส้นขนมจีนนะคะ เป็นเส้นขนมจีนมาจากเมืองไทยเรานะคะ ก็เส้นแห้งมาลักษณะนี้ก็นำไปต้มนะคะ พวกเส้นก๋วยเตี๋ยวแห้งต่างๆ นี่ก็นำเข้ามาจากเมืองไทยเราเยอะมากนะคะ แต่ว่าเกดมองหาเส้นก๋วยจั๊บแบบเส้นใหญ่นะคะ ไม่มีนะคะ ปกตินี่เขาจะมี แต่ว่ามองหาแล้วเที่ยวนี้คือไม่มีนะคะ เกดชอบนำไปทำก๋วยจั๊บนะคะ ชอบทานก๋วยจั๊บ สามีเดินมา ส่วนอันนี้เป็นพวกน้ำพริกต่างๆนะคะ ตราแม่ศรีซึ่งสะอาดถูกหลักอนามัยนะคะ ผลิตจากโรงงานที่ทันสมัยเครื่องจักรทันสมัยทุกอย่างนะคะ สะอาดที่เกดพูดได้เพราะว่าเกดได้ไปเดินทัวร์รอบโรงงานมาแล้วนะคะ เพราะว่าได้รับการอนุเคราะห์จากผู้ใหญ่ใจดี คุณหมูคือผู้บริหารบริษัทแม่ศรีนะคะ ได้พาเกดแล้วก็น้องๆนะคะนำทัวร์รอบโรงงานเลยนะคะ ซึ่งเข้าไปภายในโรงงานนี่คือแบบว่า โอ้ได้กลิ่นหอมนะคะ พวกเครื่องเทศต่างๆนะคะ วัตถุดิบที่สดสะอาดใหม่ทุกวันนะคะ เกดรับประกันเลยนะคะว่าผลิตภัณฑ์ตราแม่ศรีนี่คือแบบว่ามั่นใจได้นะคะว่าทุกอย่างถูกหลักอนามัยแล้วก็รสชาติดีมากนะคะ เพื่อนๆท่านไหนที่ยังไม่เคยลองลองไปหามาใช้ดูนะคะ แล้วจะติดใจค่ะ ส่วนอันนี้เป็นปูนแดงด้วยพี่น้องจ๋าเกดก็จะซื้อไปไว้เผื่อว่าได้เชื่อมฟักทองเชื่อมมะเขือเทศอะไรพวกนี้นะคะ เอาไว้แช่ค่ะ มาทางนี้ก็เป็นพวกข้าวนะคะ เป็นข้าวกล้อง ข้าวเหนียวดำ ข้าวแดง ซึ่งก็นำเข้ามาจากประเทศไทยเรานะคะ Product of Thailand ทั้งนั้นค่ะ เกดก็ชอบซื้อข้าวกล้อง ข้าวเหนียวดำนะคะ อะไรพวกนี้เกดก็นำไปหุงรวมกันกับข้าวหอมมะลินะคะ เกดชอบทานพวกข้าวกล้องอะไรพวกนี้นะคะ คือประโยชน์เยอะนะคะ มาทางฝั่งนี้เป็นพวกอาหารแช่แข็งนะคะ Product of Thailand ดูซิว่า นี่คือข้าวต้มมัดไส้กล้วยเด้อพี่น้องจ๋า นี่ราคา ห้า เหรียญกว่านะคะ ก็ประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบ กว่าบาทพุ่นเด้อพี่น้องจ๋า ข้าวต้มสองมัดนั่นน่ะ <laughs> แพงอยู่นะ นี่ก็มีพวก เอ่อ ขนมกล้วยนะคะ นี่ก็ห่อใบตองมาอย่างดีเลยพี่น้องจ๋า ขนมตาลก็มีนะ นี่เป็น Product of Thailand นะคะ ส่งมาจากประเทศไทยทั้งนั้นค่ะ ก็มีหลากหลายอย่างเลยนะคะ อันนี้เป็นสตอพี่น้องจ๋า สตอค่ะ สตอเกดชอบมากเลยนะคะ เกดก็ไม่ได้ทานสตอนานแล้วนะคะ ก็จะซื้อไปหลายแพ็คเลยละค่ะ เอาไปแช่ใส่ช่องแข็งไว้นะคะ ไว้ทานกับส้มตำ ทานกับน้ำพริก และนี่ก็เป็นทุเรียนแช่แข็งส่งมาจากประเทศไทยเรานะคะ พาวหนึ่งสี่เหรียญเก้าสิบเก้า ลูกหนึ่งนี่ก็ตกอยู่ประมาณ ยี่สิบ กว่าเหรียญนะคะ เกดว่ามันไม่ค่อยอร่อยค่ะ เพราะว่ามันไม่เหมือนทุเรียนสดๆบ้านเราเนาะ ก็คือแช่แข็งมาถ้าเราไปแกะออกนี่ เวลาเราทานก็จะเป็นนิ่มๆเละๆนะคะ นี่ก็เป็นพวกเนื้อแช่แข็งนะคะ มาทางด้านนี้ก็เป็นพวกผักต่างๆนะคะ พวกผักต่างๆ ก็หลากหลายอย่างเลยทีเดียวนะคะ นี่มีหัวปลีด้วยพี่น้องจ๋า เห็นไหม หัวปลีเอาไปทำอะไรทานจะอร่อยละคะ นี่แหละค่ะ พวกผักต่างๆก็มีเยอะแยะนี่ หน่อไม้พี่น้องจ๋า หน่อไม้สดนะคะ กิจก็จะเอานะคะ พาวละ สี่เหรียญเก้าสิบเก้า เลยทีเดียวนะคะ ค่อนข้างแพงอยู่นะ แต่ว่าเกดก็จะ เอ่อ ซื้อไปแกงนะคะ ทำเป็นแกงหน่อไม้สดก็น่าจะอร่อยค่ะ ก็คลิปนี้เกดคงต้องลาไปก่อนละพี่น้องจ๋า เอาไว้กลับมาเจอกันในคลิปหน้านะคะ เกดจะมาให้ชมว่าเกดได้อะไรมาจาก market บ้างนะคะ เพราะว่าเกดได้ของมาเยอะเลย ถ้าจะโพสต์ในคลิปนี้ก็คงจะยาวเกินไปนะคะ เกดก็เลยขอจบเพียงแค่นี้ก่อนแล้วกันนะคะ ขอบคุณทุกๆท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมและติดตาม ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขกันทุกๆคนในทุกๆวัน กลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ